เทิร์นประเภทสายพานนะครับ ส่วนมากมันจะใช้ตัวสปริง อย่างเงี้ยนะ เป็น เป็นตัว ช่วยลดแรงสั่น เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ เวลาเราตั้งมันต้อง ตั้งให้ดีนะ ระดับน้ำต้องได้นะฮะ แล้วก็รอบมันก็จะมีความ ผิดเพี้ยน ก็คือพูดตรงๆมันจะต่างกับพวกระบบ transcriptor หรือพวก quad lock ที่มันจะเป๊ะกว่า แต่ว่า ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับกับ กับเสียงมากนะ ถ้าเกิดเราตั้งดีๆ นะครับ แล้วก็ต้องละเอียดละออในการตั้ง จะต้องดูมันจนกว่ามันจะนิ่ง โดยเฉพาะไอ้ปุ่มที่เอาไว้ตั้งนี่ฮะ บางตัวมันก็ละเอียดอ่อนมาก ปรับนิดเดียวก็วิ่งเยอะ ปรับน้อยก็ อาจจะไม่ค่อยวิ่งนะครับ มันจะต้องดูสายพานก็สำคัญนะ ตรวจสอบก่อนที่จะจะลงสเปค สายพานนี่มัน ผมว่ามันต้องเปลี่ยนทุกสองปีนะ มันหย่อนง่ายอะเพราะว่ามันถูกดึงรั้งอยู่ตลอดเวลา ใช้ไม่ใช้ก็ตามเนี่ย อาจจะต้องพิจารณาตรวจสอบดูอย่างละเอียดนะครับ ทุกอย่างมันดีแล้ว อาจจะมาเพี้ยนที่สายพานก็ได้ และอีกสำคัญอีกตัวหนึ่งนะที่ที่เป็นหัวใจของมันเลยก็คือ ไอ้เนี่ย ตัวทับเนี่ย บางคนก็ไปทับกับพวกระบบนี้นะ บอกตรงนะครับ มันใช้ไม่ได้นะห้ามนะ ไปทับนี่เรียบร้อยเลย สปริงสเปิงนี่เพี้ยนไปหมด เจ๊งไปหมด ระบบสปริงของเขาเนี่ยเขาดีไซน์มาไม่ได้ให้ใช้พวก มาใช้กับพวกตัวทับแผ่นนะให้ใช้แบบ สปริงของเขามันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ จะทับผมว่า ไม่แนะนำอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวสปริงเสียขึ้นมาเนี่ยมันจะยุ่งแพงกว่าตัวทับอีกนะ ในบางยี่ห้อ ก็ คนสำหรับคนที่ใช้เทิร์นสปริงวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับ